สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวแสนแซ่บ Channel นะคะ วันนี้เสนอเมนูผัดพริกเผาหอยตลับค่ะ ก่อนไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนค่ะ วัตถุดิบของเราค่ะที่ขาดไม่ได้เลยคือหอยตลับค่ะ วันนี้ได้มาจากที่ชลบุรีเลยนะคะ ค่ะ พอดีว่าไปชลบุรีมาค่ะ ก็ล้างให้สะอาดแบบนี้เลยนะคะ กระเทียมค่ะ พริกสดค่ะ อันนี้จะเป็นใบโหระพาค่ะ แล้วขาดไม่ได้เลยน้ำพริกเผาค่ะ วัตถุดิบก็มีเท่านี้ค่ะ เสร็จแล้วเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เอากระเทียมนะคะมาตำก่อน วันนี้เราจะใส่กระเทียมกับพริกสดไปด้วย แต่เราจะไม่ตำละเอียดมากนะคะ ก็ตำพอหยาบๆก่อนค่ะ วันนี้ก็เป็นเมนูอาหารทะเลอีกเมนูหนึ่งนะคะ พอดีว่าไปชลบุรีไปทำธุระมาก็เลยแบบอยากกินหอยตลับ แล้วก็หายากมากเลย ตลาดอ่างศิลาหายากมาก มีอยู่ร้านเดียว สามซอยมีอยู่ร้านเดียว ก็เลยแบบจัดมาประมาณสองโลได้ แต่วันนี้มาผัดโลนึงก่อนค่ะ ค่ะ ตามทั้งคู่เข้ากันก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะไม่เอาละเอียดมากนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ ก็รอให้น้ำมันพืชร้อนนิดนึงค่ะ ค่ะ ร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่พริกกับกระเทียมนะคะ ที่เราตำไว้ลงไปได้เลย คือขั้นตอนนี้หอมมากบอกเลยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ เวลามีคลิปก็จะได้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดค่ะ ก็ถ้าใครติดตามครัวแสนแซ่บอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถย้อนดูคลิปวิดีโอได้นะคะ ก็มีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมนูนะคะ ทำเองทุกอย่างค่ะค่ะ ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ พอหอมแล้วก็ใส่หอยตลับลงได้เลย ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ให้ไม่ให้มีดินอยู่หรือว่าพวกเศษต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ล้างประมาณ สามสี่ รอบก็ล้างปกติอะค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็รอค่ะ รอไปเรื่อยๆจนกว่าหอยนะคะของเราจะบานออกหมด ถ้ามันแห้งเกินไปก็เติมน้ำลงไปได้นะคะ ค่ะ นี่พอผ่านไปสักพักหนึ่งมันก็จะบานออกแบบนี้ บอกเลยว่าเมนูนี้อร่อยมากนะคะ กินสิบฝาก็ไม่อิ่ม ต้องแบบถ้า ถ้าเป็นหนูเนี่ย ถ้าเป็นหนูนะกินทั้งหมดเนี่ยหนูว่าหนูกินหมด เพราะหอยมัน พอ พอหอยแล้ว พอดูมันเยอะแต่เวลาพอผัดแล้วมันก็น้อยอะค่ะ ค่ะ ให้เดือดพล่านเลยเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยพริกเผาค่ะ ขาดไม่ได้เลย ก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะ ปรุงรสก็มีซอสน้ำมันหอยค่ะ น้ำปลาค่ะ อัตราส่วนนะคะจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกอย่างแล้วนะคะ สามารถดัดแปลงได้นะคะ ตามใจชอบเลย เพราะบางคนชอบไม่เหมือนกัน บางคนก็จะออกหวานนิดๆนะ แต่บางคนก็ชอบออกเค็มๆ ใส่น้ำตาลทราย แล้วก็รสดีหมูค่ะ ทีนี้เราก็ขยี้นะคะ ให้พริกเผาเกิด เกิดการแตกตัว ใครจะซื้อพริกเผาแบบผัดมาก็ได้นะคะ หรือจะเป็นแบบน้ำ มีน้ำลอยขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ได้ค่ะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอสุกทุกอย่างแล้วชิมรสแล้วนะคะ ใส่โหระพาปิดท้ายได้เลย เพราะว่าตอนนี้กำลังเดือดพล่านเลยนะคะ ค่ะ ก็รีบคนเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็ปิดเตาแก๊สได้เลยนะคะ พอใส่โหระพาไปแล้วเราจะไม่ผัดนานค่ะ เห็นไหมคะ น่ารับประทานมากๆ พอผัดไปผัดมาบางฝาก็ไม่มีหอยแล้วนะคะ หลุดคงหลุดไปแล้วอะค่ะ <laughs> ก็จะให้แบบนี้นะคะ ค่ะ ปิดเตาแก๊สได้เลย นี่ ดูสิคะความ ความน่าอร่อยของมันนะคะ คือแบบน่าทานมากๆค่ะ เราไปจัดจานกันดีกว่า นี่วันนี้เลือกจานสวยมาเลยค่ะ ก็ใส่ลงไปได้เลย แนะนำนะคะ ทานตอนร้อนๆนะคะ จะบอกเลยว่าอร่อยมาก แล้วคือมันแบบ มันลงตัว พอคลุกกับข้าวอะ เอาน้ำไปคลุกกับข้าวแล้วมันอร่อยมากๆเลยค่ะ พี่ๆน้องๆที่รับชมนะคะ สามารถทำ ทำได้เลยนะคะ ถ้ามีของนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดหอยตลับน้ำพริกเผาค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ครัวแสนแซ่บก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ